สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยครับผม มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับปู่ประตูชัยเนาะครับผม ครับผมก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำครับผม ไปเบิ่งนำกัน
งวดนี่ สิมานำกันบ่ วันนึงหันมานำกัน
สี่ห้าเก้าบาท
วันนี้
วิ่งสี่กับหาที่ปู
ติด สี่กับ 4 5 9วิ่งสี่กับห้า มันจับคู่มันจะไปจังไหนเนี่ยไม่สิถือว่า มันจะไปนำกันนะก็คือเก้าสี่เลย
ค่ะ
คือยังกี่ตัวเดียวกันคักแท้
แต่ก็เนาะ
อ๋อก็จังละเนาะ
ก็ตามสูตรแล้วเนาะปู่
เจ้าเจ้าก็ตามสูตรแล้ว
บ่ เลขผมฝันนี่ผมตีเอาเอง
แล้วแต่เธอสิสอนว่าพันก็แล้วแต่เธอ
สี่เก้าก็ปูนี่แหละก็ลอกไหม
เธอสิก็ลอกแรกแล้ว
แต่ว่า เลขติดปู่กับ459ติ
459
ค่ะ
แต่นังหันมัน015วะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นก็129 126มันก็ไป
61โอ
61 มันไป2261มันว่าล่ะ
้
นั่นล่ะมันก็ติดไปของท่านให้มันเป็นบนมันต้องติดไปต้องกัน
ค่ะ
ให้มันเป็นล่างมันยังสิไป ตัวเดียว
อืม
ทำหมายน่ะ
สูตรปูเนาะ บวกบ่ปูนี่
บอกว่าบอกแล้วแต่แล้ว
คัดแล้วคัดอีกที่ปู่
มันคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีก ฉันจะไปมันจะไปยังเสียเดียวมัน
อืม
ชี้ก็ผ่านบ่หลุดไป ถ้าคันสิไปนำกันก็คือชี้เก้านี่ก็ลัดไปอยู่นี่
ค่ะ
อ่า
เอาไปอยู่ติ
พร้อมกันเลยตีปู
ปิดไว้ก่อนเนาะ
มันไป ปิดไว้ก่อน
อันที่ขีดถูกอะเด็กปู่
นั่นเราตัวเจ๋งมันตัวเต็งมัน
ตัวเก่งติ ค่ะ
ตัวร่องอะเป็นตัวบ่ขีดนี่แม่นบ่ปู
ก็ตัวว่าขีดนั้นจะบอกออกตัวร่องเรื่องเลย
ค่ะ
เงินบ่
เจ็ดคู่เนาะ
ก็
เลขก็บ่หลายเลขเจ็ดคู่เนาะปู
มี 46ก็มี49มี53ตัวร่อง
เอาตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆเลย
บ่ค่อยสำหรับบ่ค่อยกลับเลยเนาะเลขปู่เนาะ
บ่ครับ ครับเรือหัวมันเดา
ค่ะ เป็นในปู่ฟันดีวะ นิมิตดีบ่ค่ะ
ดี
ค่ะ มั่นใจเท่าใดงวดนี้ปู่ มั่นใจปานใดตั้งแต่เฮ็ดสูตร
สี่กับห้ามันจะล้านเปอร์เซ็นต์
แปด
มานำกันได้
ฟันตรงเลย
มานำกันได้บ่ปู่
บ่ มันนำกันได้ก็คือเรื่อง49
มานำ
59
โอ้ค่ะแต่ว่าหาซีบ่มา
บ่มา
หนูสิตัดซื้อถือคือกันนะ
นับประกันได้เลย
ค่ะ
แต่ว่ามันข่อยมัก40นี่
40เนาะมัน50มาอีกมัน0ติ
ถ้าศูนย์ติด เลขล่าง มาขันมาตัวนึงก็มาหา8กับหา7
ค่ะ
ถ้าตัวที่ซื้อนักมันที่เก้าตัวบน
นัก
อืม
ตัวเดียวนอนปูสี่เก่า
อืม อืม
ก็สิซื้อน้ำปูไว้อยู่ดอกแต่ว่าให้ได้ซื้อ
เนี่ย
มือเลขออกคนละมันสิซื้อ
ไม่ใช่หน
เอา ถ้าซื้อมือถือท้ายมันยังเจ๋ง ให้แกเจ้าซื้อไปก้อนรถนะ
กูจะว่ามัน38สิ
นั่นบ่ปัว
38 37สิ
ค่ะ ยังจำเขาได้อยู่ปูไทยบ้าน
โอ้เลข เข้ากันได้ตัวนี้เนาะ
หืม
เลขมันเข้ากันอีกแล้วเนาะ ทางอีสานเฮานี่คือจัง
อืม
มาน้ำกันคักแท้
<laughs>
บ่ห่างกันหลายเนาะ
มาดี
เนาะแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปูประตูไส้
โอ้แต่ว่าบ่ค่อยพลาดที่เลขปูก็ดี
มันว่าพลาดออกได้ทิศนั่น
บ่ค่อยพลาดเลยนะ
เรานี่พลาด
ทุกงวดเลยไหม
เราประกันได้เลยแต่ว่าเขาจะเอาได้บ่
อืม
เห็นบ่
ค่ะแม่น
คันนั้นมานำกันเนี่ยคันสิมานำกันต่อกันคอยถ้ามึงสิเบิ่งว่า เลขบนเนี่ยมันสิมานำกันเรื่อยๆมาสามงวดเลย ติดต่อกันสามงวดเนี่ยงวดที่สี่
อ่า
มันสิมานำกันบ่ เมื่อนั้นมันก็มี เมื่อนั้นมันก็มี725มันมาทั้งสามตัว
ค่ะ ว่ามันเข้ามา หลายงวดซ้อนเลยเนาะปูเนาะ
หลายงวดพอแล้ว
คักคือกันเนี่ย
มากัน มันหันกับงวดอัน261ก็มาก็หกเฮา บอกว่าหก หกมันไปเป็น69มันบ่ล่าง
ค่ะ
วันนึงหันก็แม่น015ตอนบ่มาบ่มาล่างบาดมันมาบนน้ำมาตะบน
อืม
0 015มันก็ไปออก50นะ
อ่า
ถ้าเฮาโหซึนแล้วจะหา1 1หามาล่ะ
แม่นค่ะแม่น
เฮาบ่มักศูนย์เนาะ
มันบ่มักศูนย์
เจ้าก็บ่ตัดซุนถิ่มเนาะเอาก็
นั่นน่ะ
คิดใส่กันเฮาก็ไปหาแนวทางมาเฮาก็
มันก็เลยใส่
ไล่ใส่กันแล้วมันก็ ส่วนกันไปแล้วมันก็เลยไปนำกันอลาดตัว
มันก็ไปนำกันนั่นล่ะจ้า
แม่นเนาะงวดนี้เอาไหม
บอกเขาเจ้ารถว่า แน่นอนรถ
แน่นอนเลยเป็นตัวปู
แต่มันแต่ว่าสี่ล่ะขันมาไหมขันมาเก่าก็ห้าล่ะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละ
มาแน่
เนี่ย ขึ้นลง
มันใจคักงวดนี้ตีล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ 1,000,000% เลย
รับประกัน เพอมันเข้ามาตลอดเลยเด้เนาะมาเริ่มเข้าเลยเนาะสูตรปูนเนาะ
เลขนะเพราะว่ามัน ให้ขึ้นไปสูงก็คือ5 58 57ล่ะ
ค่ะ
คันอยู่ต่ำก็คือ53ตัวเดียวเลย
ค่ะ
กันทั้งไป ที่เก้านี่บน
เน้นๆเลยติปู่
นอกนั้นคือล่างเลย
อืม
40 46 47 53 56 โอ้58 57นะคือล่าง
ค่ะ
ซื้อตัวนี้ซื้อบนอย่างเดียว
ค่ะ
กันท่องไปโลด
บนให้หนึ่งตัวคือ49เนาะ
อืม
นอกนั้นเป็นล่างหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ออกจากนี้ไปก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอก ยาเราครู
มันคันว่าล่างสมัครตัวนี้เลยเนี่ย โอเค
47เด้
นาที ไอ้ที่เจ็ดว่าได้ออกโดนเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นมาเพิ่นอยากเป็นบนรถตัวคัน47มาเนี่ย
งั้นว่า
เนี่ย
บอกว่าถึงแล้วนะ
เนาะ
407 จังซั่นติ
ตามสถิตินะ
บ่ปู่
ตามความคิด
มา 407จังซั่นเนาะบนน่ะ เที่ยวบินนั่นรอดแล้ว
บ่ดี ตามที่จริงเลขบนเนี่ยคันมันมาเนี่ย ถ้ามันกอดข้อกันมาเรื่อยๆเด้5กับ7เจ้ามันจะสังเกตบ้างเด้อ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ออก571 517นั่นนะ
ค่ะ
ต่อมาก็52 52โอ้725เนาะ
ค่ะ
เนี่ยมันสิไหม มันติดมาน้ำกันมันไปน้ำกันเรื่อยๆนะ
715มันว่า750อยู่จังซี่เนาะ เด็กเนาะมันเข้าคู่ค่ะมาจังซั่นมันสิออกเข้าคู่แล้ว7กับ5
มันเขาพูดแบบที่ เห็นว่าอัน งวดนั้นมันก็ออก9972มันมายังก็มีหาติดมาหา
ค่ะ
ลางเงินมาสี่หา
ค่ะ
นั่นล่ะ เครื่องหา7 9มันสิไหม มันติดมานำเรื่อยเลย
สิจับทางมันถือบ่ติ
เขาสิจับทางมันถือว่าเท่านั้น
อืม
เอาเป็น7กับ5 7เอาเฮ็ด7เอาเฮ็ด5ไปเฮ็ด9มันสิมานำกันเรื่องสมุน
ย่านได้เฮ็ดสถิติไว้อยู่หนูก็ได้บ่ได้เขียนจังเที่ย
อัน ของอัน อาจารย์เจ้ามัน678
บ่6
ของเรา
7 8
678มันตัด
เข้าเบิดอยู่ตัวนี้
ไป7กับ7กับ8 6นี่ก็คือ4 6นะ
อืม6 7 8เด้
แล้วก็
ของค่ายลมไส้
อัน เขาแย่งหัวเจ้า
เงินที่แล้วมันก็901เพิ่นหักบ่เอา0เนาะหนูก็เลยเอาแต่
เราได้อยู่ดิ
หา
เราได้20,000
พุ่นน่ะ
อืม
ขนาดเราตัดศูนย์ออกแต่ว่าหนูก็เอาหาเก้ากับหาหนึ่งแล้วงวดที่แล้วน่ะศูนย์กับ
เราตัดทุนเลย งวด
แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่คู่150น่ะ
61เราก็ซื้อเลย
ค่ะ งวดนี้ 6 7 8 เด้
นี่งวดก็ดับ วันนี้678
อ่ะ
เราว่าคันบ่หก คันบ่หกก็แปดมาวันนี้เราว่า
งวดนี้แม่นบ่
เราตัดเจ็ดถิ่ม
อ๋อแต่ว่าแปดแปด
เรา หกกับแปด
กันแปดหนูก็มีแปดด้วยกันนะ
แปดก็58แล้วเลข
เนาะ58ตัวเดียวเพราะว่าอีกปูหา78ว่าหานี่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
หกมากก็46เลยแหละ
ค่ะแม่นแม่น 46ดีก็ได้อยู่
เนี่ย ที่หกต้นแล้วเลขคันสิมานำกันเลขกันเลขมันจะออก56ล่าง
แม่น แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
ล่าง คันสิหันไอ้น้องคือเก่า
ค่ะ
มันเป็นไอ้น้องว่า
เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปู่ประตูชัยค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำเด้อครับผม รับชมคลิปแบบมีสติ
สายฟ้าพา